ทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้เฮามาเก็บกาแฟคือเก่า น้องคำเฮืองพี่น้อง มาเก็บกาแฟมื้อนี้ เป็นวันพักผ่อนเนาะ แต่เฮาก็มาสวนคือเก่า อากาศกะสีหนาวๆพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ นี่ ได้บ่หลาย กำลังมา เออเอออันโอ้ยแก๊ดๆไม่ก็ว่าตับราบอยู่ดอกพุ่น น่ะอ่อนๆหนึ่งเนาะ โอ้กระเพยีตุงน่ะอ่อนๆเนาะ ฮะ มันไร เออเลยใกล้อันนอคันไม่กวนเนาะกวนปะทางข้างอีหน่อยได้มั้งเด้อ จังเลยตะเกยเลยตาหะเด้อ ไม่เข้ามา เออ เออเออเออแต่อืมนี่ พักโรงเรียนเด้คำเฮืองแต่กระเพปวด โนกันโนแต่คือกันส่วนข้างแหเด้ นี่ เอาเอาบอลสิบโลเด้อบ่ดอเด้อเฮืองเด้อ เออ เออเออเออ เออรับอ่ะ คันนี้รับไอ้เครื่องปวดปวดอ่ะ ปวดอ่ะ บอลคนละสิบโลสิบโลสิบโลเนาะ ปอบุฟเฟ่เอ้ย
คอยบน คอยบน แปดโลเด้
อืม บอนละแปดโลละ
เลือกส่วนโดยแล้วก็
อืม
เจ้าเวอันเลยดกอยู่
อืม
เฮ้ยอันตีมีเนี่ย
อันเฮดกกันเลยอ่ะ
ไม่ดกปานใด
เลยดกกันได้
เราดกกลัวแต่อันเห็นดกกลัว
อืม
เพราะส่วนโล
ให้ส่วนโนนดกเด้ รับสาบกลายดอก
ปออะไรนี่เราไปอะไรโจดอก
อืม เกี้ยก็แต่งไม่ปอปออยู่ตะไผ มาเลย มาเลย เลยยอดจากเถื่อ
ไก่ก็เพศละ
โอ้ยก็ล่างแต่ว่าเกินจังแต่งใหม่ แกะบ่แต่งไปใจแอนบุเพแกะ อย่าให้บอลประแต่กเพเด้ เอ้าคำเฮืองยิ้มเบิ่งน่ะ น่า ทะลุตับ <coughs> นี่อันใหญ่ได้เหรอเด้อ
โลนอันใหญ่
เออ
ตก
อืม
ส้มกูบอลปี
หมอ โอ้โหเก่ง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 เว้ย เออ เต็มกระตาอยู่เด้ เออเออเออเงี้ยตีเนี่ยต่อตีเออลูกตัวแอนพอตัวแต่ดอตัวอ่ะเออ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 ระบบของการกรองกาแฟเออถ้ากรองบ่ง่ายดอกสิจิกแค่ต้องกรองทางเสลียง ไปก็มาเก็บกาแฟพี่น้อง